สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 75melee Channel นะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปมานานมากนะครับผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ช่วงนี้ก็เพิ่งจะมีเวลาในการกลับมาทำคลิป หวังว่าทุกคนก็จะยังติดตามอยู่นะครับผม จริงๆแล้วเรื่องราวในวันนี้นะครับ ผมได้ทำไปแล้วเมื่อนานมากนะครับ ในการทำช่อง YouTube แรกๆของผมเกี่ยวกับเรื่องของ Gas Turbine Engine นะครับ คลิปนี้จริงๆแล้วทำขึ้นมาเพื่อรีเมคคลิปเก่านะครับ ซึ่งคลิปเก่าผมบอกได้เลยว่ามันห่วยมากก็คือเสียงเพลงดังแล้วก็ข้อมูลบางส่วนอาจจะยังไม่ครบนะครับผมเพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลานะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม ผมจะขอเรียกเครื่อง Gas Turbine Engine ว่าเครื่องเจ็ตละกันนะครับผมเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับในการสื่อสารนั่นเอง จริงๆ แล้วเครื่องเจ็ตมันไม่ได้ใช้ในแค่เครื่องบินอย่างเดียวนะครับ มันก็ยังใช้ในเรื่องของ โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ในการผลิตพลังงานอะไรต่างๆ หลายๆ อย่าง แต่สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนแค่เครื่องบินอย่างเดียวนะครับ ก็คือ จริงๆอ่ะ Gas Turbine Engine หรือว่าเครื่องเจ็ตอ่ะนะครับ มันมีหลายประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Ramjet Turbo Prop Turbo Fan อะไรต่างๆ มากมาย แต่ผมจะพูดเพียงแค่ Turbo Fan อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเครื่องแบบ Turbo Fan อ่ะเป็นเครื่องที่ใช้แพร่หลายมากที่สุดนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ชนิดอื่น จริงๆ แล้วถ้าพูดถึงหลักการทำงานแล้วก็ส่วนประกอบก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับ การทำงานก็จะคล้ายๆกันนั่นเอง ก่อนที่เราจะรู้ว่าเครื่องเจ็ตมันทำงานอย่างไรนะครับ เราต้องมารู้ถึงองค์ประกอบหลักๆ ของการทำงานของเครื่องยนต์ก่อนนะครับผม ผมจะขอแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นของ compressor นะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็น combustor และส่วนสุดท้ายก็จะเป็น turbine นั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผม นั่นก็คือ compressor นั่นเอง ขั้นตอนแรกของการทำงานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากครับ เพียงแค่เป็นการดูดอากาศเพื่อมาอัดเข้าสู่ห้องเครื่องยนต์นะครับผม ในการอัดอากาศในส่วนแรกนะครับ จะใช้ใบพัดทับซ้อนกันหลาย ๆ ชั้นนะครับ เมื่ออากาศวิ่งไหลผ่านจะทำให้เกิดแรงดันที่มากขึ้น ส่วนแรกคอมเพรสเซอร์นะครับก็จะแบ่งออกเป็นส่วนย่อย 2 ส่วนนั่นก็คือ low pressure state แล้วก็ high pressure state นะครับ ส่วน low pressure state นะครับจะเป็นส่วนที่มีใบพัดนะครับอยู่ 4 ใบนะครับ ส่วน high pressure state จะมีส่วนที่มีใบพัดอยู่ที่ประมาณ 10 ใบนะครับ ใบพัดในส่วนของ low pressure state แล้วก็ high pressure state นะครับไม่ได้มีจำนวนอยู่ที่ 4 ใบแล้วก็ 10 ใบตลอดเวลานะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วมันจะขึ้นอยู่กับการออกแบบแล้วก็ขนาดของเครื่องยนต์ด้วยนะครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของ combustor หรือว่าห้องเผาไหม้นั่นเองนะครับผม ในส่วนที่2 combustor นะครับผมจะเริ่มการทำงานก็ต่อเมื่อ มันจะนำเอาอากาศนะครับที่ถูกบีบอัดจากส่วนแรกนะครับเข้ามาในช่องขาเข้าของหัวฉีด ซึ่งหัวฉีดของช่อง combustor นะครับจะมีอยู่ที่ประมาณ 20 หัวฉีดนะครับ เมื่อนำเอาอากาศเข้ามาในช่องหัวฉีดนะครับ ตัวหัวฉีดจะถูกออกแบบให้มีการหมุนอากาศภายในหัวฉีดนะครับ เพื่อให้อากาศนะครับมีการไหลเวียนที่ดีขึ้นนะครับผม และหลังจากนั้นก็จะจุดระเบิดด้วย igniter plug นะครับ ซึ่งถ้าเอามาเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ piston engine นะครับ มันก็คล้ายๆกับตัวหัวเทียนนั่นเองนะครับผม เอาละต่อไปผมจะมาพูดถึงในส่วนของเชื้อเพลิงนะครับที่ใช้ในเครื่องยนต์เจ็ตนะครับผม จริงๆ ชื่อของเชื้อเพลิงนะครับมีชื่อว่าเคโรซีนนะครับผม ลักษณะของมันนะครับจะคล้ายๆกับน้ำมันก๊าซนะครับผม จะต้องเป็นเชื้อเพลิงที่มีความสะอาดและก็มีความบริสุทธิ์ที่มากที่สุดนะครับ นอกเหนือจากความบริสุทธิ์ของเชื้อเพลิงแล้วนะครับ เชื้อเพลิงจะต้องมีความคงตัวที่สูง เพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหานะครับ เวลาที่เราเก็บไว้ในถังหรือว่าในระหว่างใช้งาน ปัญหาในที่นี้หมายถึงการเสื่อมสภาพของเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับผม ซึ่งจริงๆ แล้วเชื้อเพลิงนะครับสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับผม ประเภทแรกเนี่ยจะมีชื่อว่า JP1 หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ JA1 นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้ในเครื่องบินพาณิชย์หรือว่าเครื่องบินที่เรานั่งไปเที่ยวตามนู่นตามนี่ในที่ต่างๆนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นส่วนของ JB8 นะครับผม จะเป็นส่วนที่ใช้ในเครื่องบินไอพ่นของทหารนั่นเองนะครับ เอาละในส่วนสุดท้ายจะเป็นในส่วนของ turbine นะครับผม หลังจากที่ผ่านกระบวนการการเผาไหม้มานะครับ ในส่วนของ turbine นะครับ จะมีครีบอยู่นะครับ เพื่อรอรับอากาศที่มีความร้อนสูงหลังจากการเผาไหม้นะครับ นอกจากนี้นะครับ อากาศบางส่วนของคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็คือส่วนแรกที่เป็นใบพัดในการบีบอัดอากาศนะครับ จะถูกนำเอามาลดความร้อนด้วยนะครับผม หลังจากนั้นอากาศที่มีความร้อนสูงนะครับ จะถูกส่งมาที่ส่วนท้ายของ ตัวของ turbine นะครับผม จริงๆ ส่วนนี้นะครับจะมีชื่ออีกอันหนึ่งก็คือ exhaust cone นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์แบบลูกสูบครับ มันก็จะคล้ายๆกับ ตัวท่อไอเสียนั่นเองนะครับผม ตัวของ exhaust cone นะครับจะมีการออกแบบที่คล้ายๆ กับลักษณะกรวยนะครับ คือการออกแบบในลักษณะนี้นะครับจะช่วยเร่งความเร็วในการปล่อยไอเสียของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ exhaust cone นะครับในการออกแบบลักษณะกรวยนอกจากจะช่วยในเรื่องของการปล่อยไอเสียที่เร็วขึ้นแล้วยังสามารถนะครับ ปกป้องชิ้นส่วนภายในของเครื่องยนต์ได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือหลักการทำงานทั้งหมดของเครื่องยนต์นะครับ Jet Engine อย่างที่เคยบอกไปในตอนแรกนะครับว่าเครื่องยนต์ส่วนใหญ่ที่ใช้งานกันก็จะเป็นในส่วนของ Turbo Fan นะครับ ก่อนที่การทำงานของเครื่องยนต์ทั้งหมดจะเริ่มขึ้นนะครับ Turbo Fan นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ที่มีใบพัดขนาดใหญ่อยู่ที่ข้างหน้าของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งใบพัดขนาดใหญ่นี้นะครับจะแบ่งอากาศออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกจะเป็นบายพาสและส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนที่วิ่งเข้าสู่ห้องเครื่องยนต์เพื่อทำการบีบอากาศจุดระเบิดแล้วก็ปล่อยออกมานั่นเองนะครับ ด้วยความที่เครื่องเจ็ตนะครับเป็นเครื่องที่มีความเร็วที่สูงมากนะครับ ข้อเสียของเครื่องยนต์ชนิดนี้ก็คือว่าพอมีความเร็วที่สูงครับจะส่งผลให้มีเสียงที่ดังมากๆนะครับ อากาศในส่วนที่ถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ เข้าเครื่องแล้วก็บายพาสในส่วนบายพาสจะเป็นส่วนที่เข้ามาช่วยในการลดระดับเสียงของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าข้อมูลส่วนไหนไม่ครบ สามารถมาแลกเปลี่ยนความรู้กันในช่องคอมเมนต์ได้นะครับผม ก็ถ้าหากชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆ แล้วก็สวัสดีครับ